สวัสดีพี่น้องชาว My Car ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดกันในเรื่องของเทคนิคในการเลือกดูแบบไหนนะครับ ดูในส่วนไหนที่จะคุ้มค่ากับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือรถมือสอง อย่างบางทีเราจะซื้อรถสักหนึ่งคันอย่างเงี้ย เราจะวิ่งเข้าเต็นท์หรือว่าเราจะวิ่งเข้าโชว์รูมนะครับ ปัจจัยสำคัญอันดับแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการรถประเภทแบบไหนนะครับ ในความต้องการของการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย แต่ละคนก็การใช้ชีวิตประจำวันนะมันจะแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถแบบยาวๆ รวมถึงขับรถแบบไปแค่นี้ไปทำงานแล้วก็กลับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ขับไปนู่นไปนี่ตามปกติตามตลาดทั่วไปนะครับ แต่ละคนต้องใช้รถไม่เหมือนกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ บางคนเป็นเซลล์ก็ต้องใช้รถแบบวิ่งยาวๆไกลๆใช่ไหมฮะ แล้วรถแบบไหนนะครับที่เหมาะกับคุณนะฮะ ไปรับฟังกันเลย คลิปนี้สนับสนุนโดยนะครับ แอดโปร แปดแปดแปด เอส นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายลงทุนนะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปได้นะครับ ผ่าน ไลน์ มีกิจกรรมทางด้านการลงทุนนะครับ หรือว่าสายคริปโตที่เป็นสายเทรด บิตคอยน์ นะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ในเรื่องของการลงทุนนะฮะ แอดเข้าไปได้เลยครับ แอดโปร แปดแปดแปด เอส นะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเลือกซื้อรถจากกำลังของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ อย่างอาทิเช่นคุณขับจากจุดนี้ไปจุดนี้ก็เช่นไปทำงาน ไปกลับไปกลับอยู่อย่างนี้นะครับ ก็มีเที่ยวบ้างแวบไปอะไรไม่ไกลนะครับ ผมแนะนำนะครับรถก็ประมาณ ซี ซี ที่ต่ำหน่อยในเรื่องของอยากจะได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็เน้นในเรื่องของ Eco Car Eco Car เนี่ยบ้านเรามันก็จะมี หนึ่งพัน ซี ซี นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซี ซี ประมาณนี้นะฮะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถดูกำลังเครื่องยนต์เนี่ยจาก ซี ซี ไม่ได้แล้วนะครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของกำลังแรงม้าแล้วกันนะครับแรงม้าประมาณนี้ก็ทำให้เราประหยัดน้ำมันได้เพิ่มขึ้นนะครับ มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี ขึ้นนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ากำลังแรงม้าของ ซี ซี ที่มันต่ำอย่างกลุ่ม Eco Car เนี่ย เวลาที่เราขับไปต่างจังหวัด อาทิเช่น ขับไปยาวไปเลย ด้วยกำลังแรงม้าที่มันไม่มากนะครับ ฉะนั้นคุณขับแบบเร่งปื๊ดเร่งปาร์ตเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ ไม่ว่าเขาจะอัดเทอร์โบมาก็เหอะนะครับ แต่ว่ากำลังแรงม้าเนี่ยมันประมาณนั้นนะครับ มันไม่ได้แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็พอประมาณในเรื่องของการขับขี่นะครับ ขับเข้าซอยนู้น ขับเข้าซอยนี้ เออ มันก็เหมือนกับการอัตราการเร่งอ่ะมันก็ยังพอสมควรอยู่ แต่ถ้าคุณเป็นเซลล์ คุณวิ่งงาน คุณใช้รถประจำอย่างเงี้ย วิ่งระยะไกลใกล้อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในรถตลอด ก็ใช้เครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ขึ้นนะครับ ก็ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กำลังแรงม้ามันจะเยอะขึ้นกว่านะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าอะไรเนี่ยพวกกลุ่มพวกนี้มันจะแรงม้ามันจะขยับขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการขับรถถนนที่เป็นสายใหญ่ๆอ่ะสายเอเชียเร็วเนี่ยหลายคนเคยขับอยู่นะฮะ น้ำหนักของกลุ่มที่มันเป็น ซี ซี ต่ำๆอ่ะน้ำหนักของ body อ่ะมันจะไม่มากก็หนึ่งตันนะครับหนึ่งตันก็คือ หนึ่งพัน กิโลใช่ไหมบางรุ่นต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ถึงหนึ่งตันด้วยซ้ำนะครับก็ประมาณเก้าร้อยกว่ากิโลน้ำหนักเบาประมาณนั้นนะครับเจอหกล้อขับผ่านรถสั่นแน่นอนด้วยแรงลมที่มาปะทะเออ ประมาณนั้นฉะนั้นคุณก็เล่นเครื่องใหญ่ไปเลยนะครับ หนึ่งจุดหก ขึ้นประมาณนั้นถ้าวิ่งแบบใช้งานเต็มที่นะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด สองพัน สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย เล่นประมาณนั้นไปเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหม กำลังของเครื่องยนต์เนี่ย ในเรื่องของสมรรถนะมันจะมาพร้อมกับ ตัวถังที่มันใหญ่ขึ้นที่มันสมดุลกับตัวของเครื่องยนต์นะครับคุณวิ่งไกลอย่างใช้รถทำงานอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยผมแนะนำเครื่องใหญ่ๆไปเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเครื่องใหญ่ๆเวลาที่วิ่งไกลไม่ได้เปลืองน้ำมันนะครับเวลาที่วิ่งไกลกลับประหยัดด้วยซ้ำเพราะว่า คือกลุ่มรถพวกนี้ที่เขาทำ ซี ซี มานะครับเขาใช้สมรรถนะในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยได้เต็มที่อัตราการเผาไหม้มันดีอยู่แล้วนะครับกลุ่มรถพวกนี้ก็เหมาะแก่การวิ่งไกลๆนะครับใช้งานอย่างเต็มที่แต่ว่าถ้าใครที่ทำงานนะครับเข้านู่นเข้านี่อะไรก็ใช้ประมาณอีโคคาร์นะครับประมาณเครื่อง อีโคคาร์นะครับแล้วก็ขยับขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าใครใช้รถแบบเต็มที่ก็ขยับขึ้น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ไปเลยนะฮะ เทคนิคที่สองนะครับการเลือกรถจากฐานล้อนั่นเอง คุณเคยได้ยินไหมครับฐานล้อกว้างๆอ่ะยิ่งทำให้ตัวรถมีสมดุลเพิ่มขึ้นเพราะว่า คือเหมือนกับฐานล้อมันกว้างอะเนาะมันสามารถมีพื้นที่ในการยึดเกาะถนนได้มากขึ้นสังเกตนะครับเครื่องใหญ่ๆอะไรพวกนี้เขาจะทำ body ฐานล้อกว้างแล้วก็ในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะในเรื่องของช่วงล่างมันจะดีกว่ากลุ่มรถที่กลุ่มอยู่ในกลุ่มของอีโคคาร์อยู่ในกลุ่มเครื่องพันห้าอะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยก็คือฐานล้อมันก็จะพอประมาณนะครับเป็นกลุ่มของซิตี้คาร์กลุ่มของอีโคคาร์อะไรพวกเนี้ยแต่ขยับขึ้นเป็นเครื่องพันหก body มันจะใหญ่แล้วไง ใหญ่เสร็จฐานล้อกว้างนะครับสังเกตได้อย่างรถรุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ยยกยกตัวอย่างอาทิเช่นอย่างโตโยต้าโตโยต้าเนี่ยชูโรงมาเลย ที เอ็น จี เอ เขาจะปรับฐานล้อในเรื่องของมิลลิเมตรเนี่ยให้กว้างขึ้นแล้วก็ในเรื่องของห้องโดยสารเนี่ยมันจะต่ำลงหลายยี่ห้อก็ทำกันนะครับปรับสมดุลของตัวรถ ให้มันต่ำลงและกว้างขึ้นเพื่อในการยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นไงครับคุณสังเกตรถแข่งนะครับอย่าง Formula วันต่ำไหมล่ะฮะต่ำมากนะครับยิ่งต่ำมันทั้งยิ่งทำให้ยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นไงครับสำหรับ crossover เนี่ยก็จะไปอีกกลุ่มหนึ่ง crossover ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบพร้อมที่จะลุยอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าคุณอยากจะเลือกในเรื่องของช่วงล่างคุณก็ดูในเรื่องของฐานล้อมันกว้างไหมนะครับ พอประมาณในการใช้งานของเราไหมหรือว่าเฮ้ยมันเล็กจนเกินไปนะครับเพราะว่าบางทีอย่างอัดมาสี่คนห้าคนอย่างเงี้ยขับยาวคุณก็ต้องใช้ขนาดเครื่องยนต์ที่มันใหญ่แรงม้าที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ไปดูในเรื่องของแรงม้าจะดีกว่านะครับอัตราแรงม้าเนี่ยประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย ซีซีเขายิ่งกดให้มันต่ำลงแต่ว่ามันจะไปเพิ่มในเรื่องของเทอร์โบไปเพิ่มในเรื่องของกำลังขับกำลังแรงม้าแรงบิดอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับหลายยี่ห้อก็ทำกันนี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในเรื่องของการเลือกรถจากฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของภายในที่มันกดต่ำลงนะครับอ่ะสำหรับสายที่อยากจะได้ช่วงล่างแบบแน่นๆนะครับสามารถไปดูได้ตามแคตตาล็อกและตามเว็บไซต์ของแต่ละยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota Lexus Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะบอกนะครับขนาดความกว้างความยาวนะครับของตัวฐานล้อเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเขาจะมีวัดแบบละเอียดเลยนะคุณอยากจะได้ที่มันหนึบแล้วขับด้วยความมั่นใจอะไรเงี้ยก็เลือกฐานล้อกว้างๆนะครับก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับในการเลือกซื้อรถ เทคนิคที่สามนะครับนั่นก็คือการเลือกรถจากประเภทการใช้งานนั่นเองนะครับประเภทการใช้งานมีอะไรบ้างประเภทการใช้งานเนี่ยผมก็จำแนกเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันนะครับว่าแต่ละประเภทการใช้ประโยชน์ของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับอย่างประเภทแรกนะครับประเภทซูเปอร์มินินะครับหรือว่าอีโคคาร์บ้านเราเนี่ยอีโคคาร์เนี่ยบอกได้เลยว่าเข้าซอยนู้นออกซอยนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยมันจะขับคล่องด้วยฐานล้อที่มันไม่กว้างมากนะครับแล้วก็ตัวถังเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไปด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเครื่องยนต์ของอีโคคาร์นะครับก็ถือว่ากำลังพอดีแต่ไม่แรงมากประมาณหนึ่งร้อยแรงม้าหนึ่งร้อยสิบแรงม้ากำลังแรงม้ามันก็จะประมาณนี้นะครับมันไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ว่าขับในเมืองโอเคไปต่างจังหวัดลำบากหน่อยนะครับถามว่า หลายคนขับอีโคคาร์บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเลยแต่คุณถ้ามาเทียบกับในกลุ่มของ ซี ซี ที่มันใหญ่ขึ้นตัวถังที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ในเรื่องของฐานล้อที่มันกว้างขึ้นคุณจะรู้สึกในเรื่องของความต่างการใช้งานจริงๆนะครับอีโคคาร์ก็จะประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ได้กว้างมากเอาตั้งแต่ของตัวเล็กๆก็เลยอย่าง Suzuki Celerio อันนี้เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี นะครับเล็กมากนะครับก็แรงม้าก็พอประมาณนะนะไม่ได้อะไรมากก็เหยียบปื๊ดไปปั๊บเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจของสาวกของใครหลายๆคนนะครับ นิสสันมาร์ชอ่ะ Honda Brio นะครับ Suzuki Swift พวกนี้ตัวถังจะเล็กนะครับแล้วก็พอเหมาะกับตัวของ ซี ซี นะครับขยับขึ้นมาอีกหน่อยในกลุ่มของ Super Mini จะเป็นพวก Toyota Yaris นะครับ Suzuki Ciaz อะไรพวกนี้แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับในกลุ่มของ Eco Car นะครับอย่างขยับขึ้นอย่างในกลุ่มของตัว Super Mini เนี่ย ผมก็จะกลายเป็นพวก City Car ไปแล้ว City Car ก็จะอยู่ในกลุ่มของ หนึ่งพันสามร้อย ซี ซี หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี นะครับอย่างพวก มาสด้า สอง อะไรพวกนี้ Honda City Toyota Vios เอ็ม จี สาม อะไรพวกนี้ mg สาม ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี นะ กลุ่มพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ City Car เหมือนกันก็กำลังแรงม้ามันจะเยอะกว่าในกลุ่มของ Eco Car อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าคุณอยากจะเหยียบแรงหน่อยเอาให้มันได้ดั่งใจ อย่างฐานล้ออย่างโอเคหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะขยับขึ้นเป็นพวก Honda City นะ City หนึ่งพัน ซีซี นะครับแต่แรงม้าเนี่ยมันเยอะกว่าพวกกลุ่ม Eco Car นะเพราะมันมีเทอร์โบเข้ามาช่วยนะครับก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้ก็ขับไปได้ไกลนะฮะโอเคหน่อยแน่นในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของฐานล้อนะครับมันก็จะแน่นกว่า Eco Car นะเรื่องของการบรรทุกผมบอกได้เลยว่ากลุ่ม City Car เนี่ยบรรทุกได้ดีกว่านะครับในกลุ่มของ Eco Car อย่างบางคนนั่ง Eco Car ไปห้าคนอย่างเงี้ย เบียดเสียดยัดเยียด ไป คือถึงแม้ว่าบางรุ่นอย่างผมบอกเลยอย่างอามิล่าอามิล่าตัวถังใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าไปเทียบอย่างนั่งสี่คน อ่าอามิล่ากับนั่งสี่คน Honda City Honda Vios Toyota Vios มันก็จะต่างกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของกำลังแรงม้าแรงม้าไอ้กลุ่มของ City Car มันเยอะกว่าอยู่แล้วถ้าคุณอยากจะได้แบบได้ดังใจนะครับในเรื่องของกำลังขับก็เอา City Car ไปนิดนึงขยับขึ้นนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือรถประเภทนั่งขนาดเล็กนะครับหรือ Compact Car Compact Car เนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าคือมันจะเป็นอีกสมรรถนะหนึ่งที่เพิ่มขึ้นจาก Eco Car แล้วก็จาก City Car ละ ตัว Compact Car เนี่ย หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นรถรุ่นใหญ่ไปเลยจริงๆมันไม่ใช่นะครับอย่างยกตัวอย่างประเภท Toyota Corolla Altis อย่าง นิสสัน Sunny อย่าง มาสด้า สาม อะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยอยู่ในกลุ่มของ Compact Car รถพวกนี้สมรรถนะในการขับขี่ในเมืองโอ้โหเหลือเฟือนะครับแล้วก็การขับขี่ในระยะไกลเหลือเฟือแรงม้าได้เยอะนะครับช่วงล่างก็จะหนึบขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ในเรื่องของประเภทการทำงานของเครื่องยนต์พวกนี้ด้วยฐานล้อที่กว้างด้วยสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นคุณขับวิ่งยาวสบายเลยนะครับ ไปกับกรุงเทพเชียงใหม่ไปกับ จากเหนือไปใต้จากใต้ไปเหนือ รถพวกนี้ส่วนใหญ่เซลล์ต่างจังหวัดเขาจะใช้กันเพราะอะไรฮะหนึ่งกำลังในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของแรงม้าสองในเรื่องของฐานล้อสามในเรื่องของน้ำหนักตัวถังใช่ไหมฮะเครื่องยนต์ ซี ซี มันมีขนาดเพิ่มขึ้นใช่ไหมตัวถังมันก็จะหนักขึ้น แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างฐานล้อมันก็จะต้องกว้างขึ้น ซึ่งรถกลุ่มพวกนี้สามารถใช้งานในอาชีพที่แบบต้องใช้รถตลอดเวลาผมว่าโอเคกว่าเยอะขยับราคาขึ้นอีกหน่อยคุณก็จะได้สมรรถนะที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับรถยนต์นั่งขนาดกลางขนาดกลางเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าอยู่ในกลุ่มใหญ่ละจริงๆมันไม่ใช่นะครับประเภทนี้รถถังเนี่ย นั่งห้าคนเนี่ยสบายเลยนะครับไม่เบียดเสียดกันนะฮะมีเครื่องยนต์ที่สมรรถนะสูงกว่าพวก Compact Car อีกนะครับอย่างเช่นอ่า Honda Accord Toyota Camry อะไรพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มของรถเก๋งนั่งขนาดกลางนะครับสมรรถนะสูงกว่าบอกได้คำเดียวว่ารถกลุ่มพวกนี้ยึดเกาะถนนได้ดีสมรรถนะเป็นเลิศ เป็นเลิศจริงๆระบบในเรื่องของความปลอดภัยดีกว่าด้วยนะครับในราคาของตัวรถเนี่ยมันถึงได้แพงขึ้นไงเออมันแพงขึ้นเนื่องจากอะไรแพงขึ้นเนื่องจากสมรรถนะแพงขึ้นเนื่องจากระบบต่างๆที่มันเสริมเข้ามานะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวถังที่มีต้นทุนการผลิตที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนั่งสบายนะครับขับพวกนี้ไปยังไงก็อุ่นใจนั่งภายในกว้างขวางนะฮะขับวิ่งยาวโอ้โหบอกเลยว่านิ่งมากนะครับอย่างขับสายเอเชียอย่างเงี้ยรถหกล้อวิ่งผ่านรถพวกนี้จะนิ่งมากนะครับเมื่อโดนลมเนี่ยปะทะกับตัวรถไม่สั่นนะครับอีโคคาร์สั่นแน่นอนซิตี้คาร์สั่นแน่นอน compact car ยังมีนิดๆนะครับอย่างกลุ่มของ Camry Accord อะไรพวกนี้มันจะนิ่งนิ่งมากจริงๆมันไม่ได้มีที่ผมเอ่ยนะจริงๆอย่าง Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Peugeot อะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะครับน่าเล่นมากนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของห้องโดยสารที่มันกว้างขึ้นอีกหนึ่งประเภทนะครับนั่นก็คือรถยนต์อเนกประสงค์นั่นเองหรือ เอ็ม พี วี เอ็ม พี วี เนี่ยมีลักษณะการออกแบบที่ยืดหยุ่นในการใช้งานค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะจุคนเยอะแล้วก็ไม่อยากเปลืองตังค์เยอะอยากจะได้เครื่องพอประมาณพวกนี้จะเครื่องอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับเบาะพับได้สามแถวอะไรอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างอย่าง Toyota Avanza นะครับ Honda Mobilio นะครับ Honda Freed อะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเป็น Mitsu ก็จะเป็น Mitsubishi Xpander รถกลุ่มพวกนี้เครื่องไม่ใหญ่มากนะครับไม่เล็กจนเกินไปสามารถแบกน้ำหนักได้พอประมาณนะครับถามว่าอืดไหม ถ้าอัดแล้วก็บรรทุกของมาจริงๆเนี่ยอืดนะเออแต่ถ้าไปทั้งครอบครัวก็ไปได้รถเนี่ยมันมีเจ็ดที่นั่งไงอ่ะบรรทุกง่ายจะพับเบาะแบบบางส่วนหรือว่าพับเบาะแบบทั้งหมดก็พับได้เหมือนกันอเนกประสงค์ในเรื่องการใช้งานนั่นเองนะครับรถอยู่ในกลุ่มของ เอ็ม พี วี รถอยู่ในกลุ่มที่ห้านะครับนั่นก็คือรถประเภทอเนกประสงค์สมรรถนะสูงนั่นเองหรือ เอส ยู วี เอส ยู วี เนี่ยหลายคนอาจจะชอบ เอส ยู วี เนี่ยหลักๆก็จะทำเป็นห้าที่นั่งค่อนข้างเยอะเจ็ดที่นั่งก็มีเหมือนกันนะครับกลุ่มพวกนี้สามารถลุยได้ทุกที่นะครับทุกเวลาการใช้งานประโยชน์ใช้สอยยืดหยุ่นมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยเนี่ยมันจะไม่มากเท่ากับกลุ่มของ เอ็ม พี วี นะ เอ็ม พี วี นี่จัดมาซะเต็มเลยอ่ะแต่รถกลุ่มพวกนี้ลุยได้ทุกที่นะครับเช่น นิสสัน Juke Honda เอช อาร์ วี นะครับ มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม Toyota Cross อะไรพวกนี้ใช้งานได้หลากหลายนะครับวิบากก็ได้เพราะว่ามันยกจากพื้นเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ารถในกลุ่มพวกนี้ก็เหมือนกับขับแล้วพร้อมลุยนะครับอ่ะอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะนั่งไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็หรือว่ารวมถึงการบรรจุสัมภาระเนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนกับกลุ่มของ เอ็ม พี วี นั่นเองและอีกหนึ่งประเภทนะครับนั่นก็คือรถกระบะดัดแปลงหรือ พี พี วี นั่นเอง พี พี วี เนี่ยยกตัวอย่างเลย Toyota Fortuner อีซูซุ New X แล้วก็ Pajero Sport นะครับ Ford Everest Chevrolet Trailblazer นะครับถ้าเป็นกลุ่มของมือสองก็จะมี Chevrolet Trailblazer จริงๆเนี่ยกลุ่มพวกนี้ใช้งานได้ดีภาษีถูกนะครับพับเบาะได้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเจ็ดที่นั่งแล้วก็จะมีตัว โฟร์ wheel drive ด้วยนะฮะ ให้เราเลือก การใช้งานกัน กลุ่มพวกนี้ คนนิยมชมชอบมาก เวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าเราจะไปแบบใส่ของอะไรมาอย่างเงี้ยเบาะข้างหลังมันสามารถพับได้เป็นแนวระนาบนะครับ หรือว่าจะพับเป็นบางส่วนก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้ชายเนี่ยจะชอบในเรื่องของรถที่ลุยๆใช่ไหมฮะ ก็จะมีตัวโฟให้เราเลือก อย่างตัวธรรมดาตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อนะครับ หรือว่าตัวโฟวิวเลยก็ได้ แล้วแต่จะเลือกกลุ่มพวกนี้ พร้อมลุยได้ทุกที่นะครับ ไปได้ทั้งครอบครัว ใส่ของเต็มแน่นได้ รับน้ำหนักได้เยอะ แต่ผมบอกกันเลยนะครับ พื้นฐานของ พี พี วี เนี่ยคือกระบะต่อพ่วงนะครับ สังเกตได้อย่าง New เซเว่น นะครับ New เซเว่น อย่างรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแหนบ ซึ่งมันมาจากกระบะนะครับในเรื่องของโครงสร้าง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะทำเป็นคอยสปริงละทั้งสี่ล้อ เพิ่มในเรื่องของความนิ่มในการขับมา เพิ่มในเรื่องของสมรรถนะนะครับในการขับให้มันเข้าโค้งหนึบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พร้อมลุยมากขึ้นใน feel ของรถเก๋งอ่าแต่สมบุกสมบันแบบกระบะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็กลุ่มรถพวกนี้ภายในมันกว้างนะครับเจ็ดคนสบายอยู่แล้ว แล้วก็ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบเทรดเหรียญคริปโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือเหรียญสกุลต่างๆ มีรูปแบบของการลงทุนเนี่ยหลากหลาย และก็สนุกสนานนะครับ ก็ฝากไว้หน่อยสำหรับ Facebook Fanpage แอท โปร แปดแปดแปด เอส นะครับ และประเภทสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ใช้งานจริงๆจังๆนะครับนั่นก็คือประเภทกระบะนั่นเอง กระบะเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้งานหนักมาก ผมก็แนะนำ ซี ซี ที่มันไม่ได้มากอย่างนี้ ตัวไททันไททันก็จะเป็นเครื่อง สองพันสี่ ใช่ไหมครับ อย่างตัว Ford Ranger พวกนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองพันสอง ตัวธรรมดาอ่ะ เครื่องยนต์มันก็จะพอประมาณใช้งานบรรทุกทั่วไปขนของ ก็ไม่ได้ของหนักมากอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวที่มันเป็นรุ่นของ ซี ซี ที่มันต่ำลงมา แต่ถ้าใครที่บรรทุกแบบ ใช้งานแบบเต็มที่นะครับ ต้องการบรรทุกต้องการใช้งานจริงๆจังๆ ผมแนะนำให้ไปเอา ซี ซี ที่มันสูงไปเลยนะครับ อย่าง Revo ก็จะเป็น สองพันแปด ใช่ไหม ตัวเนี้ย แรงม้ามันก็จะเยอะ อย่างตัว Ford Ranger ก็จะเป็นเทอร์โบคู่ไปเลยนะครับ มาสด้า บี ที นะครับ ก็เล่นตัวท็อปไปเลยในเรื่องของเครื่องยนต์ ยกตัวอย่างอย่างบ้านผม บ้านผมเนี่ยอยู่เชียงใหม่ ลักษณะพื้นที่เป็นเขาเป็นเนินนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับที่ใช้งานกันเนี่ยเขาจะใช้ ซี ซี ที่มันสูง แล้วก็กำลังแรงม้าเยอะนะครับ บรรทุกทางไกลสบาย ขับทางไกลสบายนะครับ ถึงแม้ว่าขับระยะใกล้แต่บรรทุกหนักเนี่ย ก็บรรทุกหนักได้สบาย กำลังเครื่องยนต์มันไหวไงครับ แต่ถ้าคุณจะไปเอาในเรื่องของกระบะที่มันเป็นแบบ ซี ซี ต่ำนะครับ แรงม้าน้อยก็คือตัวเครื่องยนต์ที่มันเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ย ผมไม่แนะนำเลยนะครับ วีโก้ซื้อมือสองจะซื้อเต็มที่ไปเลยก็คือเครื่อง สามพัน ไปเลยนะครับ จบจบในเรื่องของกำลัง จบในเรื่องของสมรรถนะของแรงบิด เนี่ยการใช้งานแบบนี้จะดีกว่า คุณอยากจะได้แบบไหน มันขึ้นอยู่กับการใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณจริงๆนะครับ เลือกรถเลือกตามชีวิตการใช้งาน แล้วมันจะคุ้มที่สุดนะครับอ่ะก่อนไปฝากติดตามนะครับ My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ แล้วก็รวมถึงฝากติดตามเพจผมหน่อยนะครับ แฟนเพจนะฮะก็จะมีการแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ตลอดนะครับ อัปเดตได้ My Car Channel ครับ